สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Viral Reality สองจุดศูนย์ ค่ะ ดิฉันนางสาว Phakhaporn REUNRIT รหัส หก หก สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า หก Viral Reality หรือ วี อาร์ คือเทคโนโลยีที่สร้างโลกเสมือนขึ้นมาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ผู้ใช้สามารถเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมนั้นได้เสมือนจริง ในปัจจุบัน วี อาร์ ได้พัฒนาจากการใช้งานเพื่อความบันเทิงเข้าสู่ยุค วี อาร์ สองจุดศูนย์ ซึ่งเน้นความสมจริง การโต้ตอบ และการนำไปใช้จริงในหลายภาคส่วน เช่น การศึกษา การแพทย์ อุตสาหกรรม และธุรกิจค่ะ ทุกคนสงสัยไหมคะว่า Viral Reality คืออะไร Viral Reality นะคะ เป็นภาพจำลองสภาพแวดล้อมสามมิติค่ะ โดยอาศัยอุปกรณ์ เช่น วี อาร์ Headset เพื่อสร้างประสบการณ์ การมองเห็น และการได้ยินระบบ วี อาร์ จะทำงานร่วมกันระหว่างภาพมิติรอบทิศทาง เสียงแบบ Spatial Audio การตรวจจับการเคลื่อนไหวของศีรษะ มือ และร่างกาย และนอกจากนี้นะคะ มีเป้าหมายสำคัญ คือการทำให้ผู้ใช้เกิดความรู้สึกเหมือนอยู่ในสถานที่จริงนั่นเองค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ จาก วี อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ สู่ วี อาร์ สองจุดศูนย์ วี อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ เป็นเทคโนโลยีในยุคเริ่มต้นค่ะ มีข้อจำกัดด้านความละเอียดของภาพ การตอบสนอง และการโต้ตอบของผู้ใช้ และ วี อาร์ สองจุดศูนย์ ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดค่ะ ด้วยเทคโนโลยีจอภาพความละเอียดสูง ระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ค่ะ รวมถึงการนำ เอ ไอ และ Cloud Computing เข้ามาประมวลผล ซึ่งทำให้ วี อาร์ ไม่ใช่แค่การมองเห็นแต่เป็นการมีส่วนร่วมค่ะ ความแตกต่างของ วี อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ และ วี อาร์ สองจุดศูนย์ นะคะ วี อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ ภาพไม่คมชัดมากค่ะ การโต้ตอบจำกัดค่ะ เพื่อใช้ความบันเทิงเป็นหลักค่ะ แต่ วี อาร์ สองจุดศูนย์ ภาพคมชัดใกล้เคียงสายตามนุษย์ค่ะ ตรวจจับมือ ดวงตา และท่าทาง และตอบสนองรวดเร็วแบบเรียลไทม์ รองรับการใช้งานระดับมืออาชีพแน่นอนค่ะ เทคโนโลยีสำคัญของ วี อาร์ สองจุดศูนย์ นะคะ ได้แก่ High Resolution Display ลดอาการเวียนหัวเพิ่มความสมจริงค่ะ Motion and Hand Tracking ตรวจจับการเคลื่อนไหวของผู้ใช้ค่ะ Eye Tracking วิเคราะห์ทิศทางการมองเห็น เอ ไอ และ Machine Learning ปรับประสบการณ์ให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานแต่ละคนค่ะ Cloud และ ห้าจี ช่วยให้ระบบการทำงานได้อย่างรวดเร็วและเสถียรค่ะ การใช้งาน วี อาร์ สองจุดศูนย์ ในด้านต่างๆนะคะ เช่น ด้านการศึกษา ด้านการแพทย์ นอกจากนี้ยังมีด้านอุตสาหกรรมและด้านธุรกิจด้วยค่ะ ข้อดีของ วี อาร์ สองจุดศูนย์ นะคะ ให้ประสบการณ์ที่สมจริงและเข้าใจง่ายค่ะ ลดความเสี่ยงจากการฝึกปฏิบัติจริง ช่วยประหยัดระยะเวลาและต้นทุนในการทำระยะยาวค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้และการทำงานค่ะ ข้อจำกัดของ วี อาร์ สองจุดศูนย์ นะคะ อุปกรณ์ยังมีราคาสูง การใช้งานต่อเนื่องอาจทำให้เมื่อยล้าค่ะ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สุดท้ายนี้จะผลักดันเทรนด์นั้นไปในทิศทางใดในอนาคต วี อาร์ สองจุดศูนย์ จะถูกผลักดันไปสู่การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมากขึ้น เน้นความสมจริง ผสาน เอ ไอ ในด้านการเรียน การทำงาน การแพทย์ และสังคมเสมือนอุปกรณ์เล็กลง ราคาถูก เข้าถึงง่าย และคำนึงถึงความปลอดภัยผู้ใช้
Welcome to the amazing digital circus! My my, it appears a new human has entered this realm! What do you think of Pomni?
Huh? Uh, sure. I think I just.
Gadzooks, you're right, Jax. We should have a break.